ตัวสนสภาจับได้อยู่
อ๋อตัวที่สนสะพายคือตัวที่จับได้อ๋อไอ้คนที่จับไม่ได้เนาะโอเคครับผู้ชมครับตัวนี้นะครับราคา
55ครับ
55ต่อรองได้นะตาเนาะ
ต่อรองได้ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับตา
ไอ้ตัวนี้สูง
ถ้าเปิดก็คือ 70,000 บาทเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆนะผู้ชมครับตัวนี้ ถ้าคุณตาเปิดคุณตาจะเปิด 70,000 บาทนะผู้ชมครับวัว3 ปีนะตาเนาะ
3 ปีกว่า
3 ปีกว่า
3 ปีจะเข้า4 ปี
3 ปีจะเข้า4 ปีนะผู้ชมครับ เนี่ย สวัสดีครับผู้ชมวันนี้เรามาเยี่ยมชมนะครับชัยพงษ์ฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มที่มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวการเลือกพ่อพันธุ์วัวการเลือกแม่พันธุ์วัวนะครับวิธีการเลือกแม่พันธุ์วัวนะครับเราเลือกยังไงจะให้วัวมีลูก11ตัวนะผู้ชมครับแล้วก็การเลือกพ่อพันธุ์วัวเลือกยังไงนะครับถึงจะให้พ่อพันธุ์วัวมีลักษณะที่ดีในการผสมพันธุ์นะครับแล้วก็แนวคิดดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับคุณตา
ครับครับสวัสดีครับ
คุณตาชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายจันไทยพงามครับ
บ้านอยู่ที่ไหนครับตา
บ้านนนลีตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบครับจังหวัดสุรินทร์ครับ
คุณตามีเบอร์โทรไหมครับ อ๋อเบอร์โทรอยู่ที่ป้ายเลยใช่ไหมครับตา
ครับเบอร์โทรครับเบอร์โทรอยู่ที่ป้ายนี่ครับ
091
ครับ0910074037ครับผม
โอ้สามารถที่โทรมาสอบถามได้โดยตรงเลยเนาะ
ครับ ครับสามารถที่โทรมาสอบถามโดยตรงครับสนใจก็อยากได้ก็ติดต่อหรือโทรมาถามก็ได้ครับผม
เนี่ยครับผู้ชมครับนี่คือภรรยาคนสวยของคุณตานะครับ
อันนี้ก็จะวิธีให้มันกินก็คือ ใส่ฟางแล้วก็ใส่กากน้ำตาล
อ๋อคุณตาใส่ฟางก่อน
ใส่ฟางแล้วใส่กากน้ำตาลครับ
แล้วก็โรยกากน้ำตาล
โรยกากน้ำตาลก็เอาลำโรยแล้วก็เอาอาหารเสริมเล็กๆน้อยๆครับเสริม
อ๋อคือใช้สูตรนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับส่วนนี้
อ๋อไหนกากน้ำตาลคุณตาอยู่ไหนครับ
ครับกากน้ำตาลยังไม่นั่นเลย
อ๋อยังไม่นั่น
นู่น
เดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะครับ แส
ผสมในการช่าง
ดงว่าวัวกินดีเลยไหมครับตานี่
กินดีครับ
กินหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลย
เคยให้กินหญ้าไหมครับ
ไม่เคยให้กินหญ้า
ก็ ถ้าช่วงหญ้ามีการกินครับ
แต่ช่วงนี้ไม่มีหญ้าให้กินก็ให้กินแบบนี้แหละ
อ๋อคือช่วงนี้นะครับผู้ชมหญ้าหายากแล้วเนาะ
หญ้าหายาก
ก็ฟางง่ายสุดนะครับเนาะอ๋อเนี่ยผู้ชมครับตื่นเลี้ยงวัวตั้งแต่กี่โมงครับนี่
ตื่นเช้า6 โมงก็เตรียมทำให้เขาแล้ว
แสดงว่าทั้งวันก็อยู่นี่เลย
ทั้งวันก็อยู่นี่เลย
ครับผม
พอกินเสร็จก็มันก็จะพัก ครับกินเสร็จมันจะพักช่วงบ่าย
อ๋อกินเสร็จแล้ว
เรียกว่าที่จะจ้างไง
ถ้าเกิดว่าวัวไม่สบายเนี่ยคุณตามีวิธีการสังเกตไงบ้างครับ
คือถ้าวัวไม่สบายวัวมันจะมีกินหญ้าครับอาการก็มันจะยืนไม่กินหญ้า
ครับผม แล้วเราต้องทำไงครับตา
คือ ตัวไหนยืนไม่กินหญ้าบางทีมันมีบางตัวก็ท้องอืดก็มี
ท้องอืด
ครับ
ครับผม
ทีนี้ผมก็อยู่กับ
วัว
เคยอยู่กับหมอทีนี้มันก็ให้ความรู้มา
ครับผม
ผมก็
สมมติถ้าวัวท้องอืดคุณตามีวิธีการรักษายังไงครับ
ครับถ้าท้องอืดก็มันก็มี มียาครับมียาฉีดครับมีแก้ครับ
มียาฉีด
เรียกยายกันวิ่งตัวนี้เนาะ
มีแก้แพ้แล้วก็แก้อืดฉีดให้มันแล้วก็ทีนี้ก็ใช้แบบสมุนไพร
อะไรบ้างครับตา
สมุนไพรก็คือมันมีไพรเนาะ
ไพล
เดี๋ยวก็มาตำก็ใส่น้ำ ราดหลังมันเลยครับ ให้มันเปียกตามนี้เลย
อ๋อ ครับผม
ทีนี้มันจะระบายมันจะนั่น
มันจะตด
ทำจะต่อ
อ๋อผู้ชมครับมีไพลแก้ท้องอืดด้วยโอ้
ครับ มันต้องฉีดยาด้วยครับฉีดยาด้วยครับ
ฉีดยาคู่กันไปกับสมุนไพรใช่ไหมครับตาโอเคครับผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศคอกวัวของคุณตานะครับบริเวณด้านนู้นคือพื้นที่ที่คุณตาจะปลูกหญ้าใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ ทางฝั่งนี้ก็มันเป็นแปลง
คุณป้าในถังคืออะไรครับ
กากน้ำตาลผสมกับน้ำค่ะ
กากน้ำตาลผสมกากน้ำโอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพูดภาษาไทยใหม่นะผู้ชมครับกากน้ำตาลผสมกับน้ำนะผู้ชม
จ้า
โอ้ โอ้ ชนนะผู้ชมครับ
กัน
อันนี้คือหัวอาหารตองเจ็ด
ครับมันต้องเก็บอันนี้เป็นลำ
ดำใช่ไหมตา
ครับผม
เนี่ยผู้ชมครับเดี๋ยวตามคุณตาไปเลยครับอ่ะ เทแบบนี้ผู้ชมครับเทจริงนะผู้ชมไม่ได้ซื้อมาโชว์ใช่ไหมครับเทจริงเลย กากอ่ะเขาเรียกรำตองเจ็ดนะผู้ชมครับ โอ้ดูสิครับวิ่งใส่อาหารเลยผู้ชม นี่ หนึ่งถุงนี้ราคาเท่าไหร่ครับตา
อันนี้เป็นลำละเอียดครับถุง160 บาท
ถุงละ160 บาทนะผู้ชมครับ โอ้เนี่ยผู้ชมครับ กินดีจริงๆครับผู้ชม วันหนึ่งให้กี่มื้อครับตา
ให้มื้อเดียวครับตอนเย็นก็ไปเสริม ฟางแบบธรรมดาครับทางฟางครับ
อ๋อตอนเย็นก็แค่ฟังเฉยๆ
ครับผม
แต่ตอนเช้านี่พิเศษหน่อยจะมีกากน้ำตาล
ครับหัวหาง
หัวอาหาร
ลำครับผม
รำ เนี่ยผู้ชมครับ
กินเวลาเดียว
กินเวลาเดียวใช่ไหมครับ
จ้า
เนี่ยวิ่งใส่เลยผู้ชมครับ ลงทุนวันหนึ่งค่าอาหารประมาณเท่าไหร่ครับป้า
ตอนนี้คือ
ที่ไปก็ประมาณ วันหนึ่งก็600 กว่าบาทเนาะ
วันละ600ค่าอาหารนะ
อาหารกับลำ
เยอะเหมือนกันนะครับ
จ้า
คือค่าอาหารกับลำนี่มันเป็น รายได้จากผสมวัวครับ
อ๋อโอ้ใช่ใช่ใช่คือเรา ทับวัวมาซื้อตรงนี้ได้
จ้า
อ๋อมันเลี้ยงกันได้เนาะ
ครับไอใช้วัวเลี้ยงวัวครับ
จ้า
เนี่ยผู้ชมครับ
ครับ
ใช้อะไรตาเกี้
ใช้วัวเลี้ยงวัวอาหารวัวเลี้ยงวัวครับผม
โอ้เยี่ยมผู้ชมครับใช้วัวเลี้ยงวัวโอ้เด็ดครับตา
ผสมมาหนึ่งได้3 ตัวก็ให้กินสัก200ครับ
<laughs> ที่เหลือเข้ากระเป๋าเมียเข้ากระเป๋าเรา
ครับผม
<laughs> นั่นนี่เข้ากระเป๋าคุณป้านะครับ เนี่ยผู้ชมครับ
หาวันหนึ่งก็ได้3,000ก็ จะหักให้เขาเป็นวันละ600เนาะ
อ๋อที่เหลือเราก็เก็บไว้ใช้เนาะ
จ้า ที่เหลือก็เก็บ
อันนี้เรียกความสุขไหมครับนี่
มีความสุข
เนี่ยผู้ชมครับ
มีความสุขมาก
เนี่ยผู้ชมครับมีความสุขมากๆนะผู้ชม ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับตาเนาะ
ครับผม
อยู่บ้านเราก็มีความสุขแล้วเนาะ เนี่ยผมว่าได้ขยับออกกำลังกายงี้ทุกวันก็มีความสุขแล้วนะ
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับตัวนี้คือวัวบราหมันลูกผสมเนาะตาเนาะ
อันนี้เป็นบาร์มันเลยครับ
บราหมันเลยใช่ไหมครับ
เป็นสายบาร์มันนะครับ
ลูกของอะไรครับตาตัวนี้
ตัวนี้ลูกถือว่าซื้อมาเลยจำพ่อไม่ได้
จำพ่อไม่ได้
ก็เราไม่ถามพ่อเขาไม่ได้ถามครับ
ไม่ได้ถามพ่อเขาอ๋อนี่วัวตัวนี้คือวัวที่ซื้อมา
ซื้อมา
คุณตาคิดว่าจะขายเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ราคารอง55ครับ
ราคารอง55นะผู้ชมครับ คุณตาปล่อยได้เลยครับคุณตาจับได้ทุกตัวเลยเหรอ
จับได้แต่ตัว สนภาจับได้อยู่
อ๋อตัวที่สนสะพายคือตัวที่จับได้อ๋อไอ้พวกนี้จับไม่ได้เนาะ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับตัวนี้นะครับราคา
55ครับ
55ต่อรองได้นะตาเนาะ
ต่อรองได้ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับตา
ไอ้ตัวนี้สูง
ตาคร่าวๆครับ เนี่ยผู้ชมครับเดี๋ยวคุณตาจะวัดให้ดูนะครับ
ไม่ใช่เข้าตัวนั้นมั้ง
อ๋อ150กว่าตา145
140กว่า
140 145ครับตา
ก็ 145ครับ
ประมาณ145นะครับผู้ชมครับเดี๋ยวให้ดูท้ายของมันนะครับบางคนบอกว่าอาจารย์ถ่ายเร็วไปเห็นไม่ชัดนะครับ
ครับ
นี่คือท้ายของมันนะครับ โอเคครับผู้ชมครับนี่ดูไข่มันนะครับผู้ชม ไข่
คือไข่มันยังเล็กเอาอยู่ว่ายังอ่อนครับ
อ๋อวัวยังอ่อนอยู่ใช่ไหมครับตัวนี้กี่ปีฮะตา
ปีกว่า ครับครับ นี่ปีกว่า
ปีกว่าใช่ไหมแต่ว่าโตได้เยอะเลยนะตาเนาะ
ครับปีกว่า ครับยังไม่โตไม่เต็มที่ครับถ้าเต็มที่
ยังโตไม่เต็มที่
ครับ
ถ้าโตเต็มที่มันก็จะ
ครับมันจะหนาออกกว้างออกครับ
อ๋อมันจะหนาออกกว้างออกนะผู้ชมครับ โอ้สวยนะผู้ชมครับตัวนี้เป็นว่าที่พ่อพันธุ์ได้เลยนะครับผู้ชมครับราคา55นะครับก็ถ้าอยากได้ก็โทรมาสอบถามคุณตาได้โดยตรงนะผู้ชมครับเนี่ยผมถ่ายให้ดูนะครับ
ครับผมครับครับ ครับครับครับ
ทำไม พื้นที่ตัวนี้มันแห้งอย่างเลยตา
คือมันเป็นวัวคอกใหญ่แต่ทีนี้มันก็ คอกมันใหญ่มันก็เป็นวัวตัวผู้มันไม่ เหมือนตัวเมียตัวเมียมันจะเยี่ยวบ่อยครับ เยี่ยวบ่อยถ้าเยี่ยวบ่อยมันจะแฉะ
อ๋อ ครับผม
ตัวผู้มัน
วัวตัวผู้นี่ไม่ค่อยเยี่ยว
ก็ไม่ค่อยเยี่ยวแต่เยี่ยวมันไม่เยี่ยวเหมือนตัวเมียครับ
หมอเยี่ยวไม่เยี่ยวตัวเมียเออใช่นะคุณตาเนี่ยผู้ชมครับพื้นที่โล่งๆเลยนะผู้ชมดูนะครับบริเวณด้านนี้ก็คือพื้นที่ให้วัวได้เดินเล่นนะตาเนาะ
ครับพื้นที่ด้านนี้ก็ถ้าหน้าแล้งมันจะออกตากแดด มันอยากได้รู้อยากโดนแดดมันจะออกไปตากแดด
อ๋อ ครับผมแต่ว่าพอโดนแดดแล้วก็เข้ามาด้านในนี้
ครับ
อะไร บอกแนะนำให้ตาทำอย่างนี้ครับ
ก็ มันเพราะไอ้คือของตาเนี่ยมันเป็นอาชีพทำนาครับ
อ๋อ
พอทำนาตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายมา
ครับผม
จนพ่อแม่ตายไปหมดแล้วแต่ว่า คนรุ่นผมนี่ ก็ทำนาต่อมันก็ มัน ยังไงคืออยากเปลี่ยนอาชีพครับอาชีพเสริมคือเลี้ยงวัว
อ๋อ ครับผม
พอเลี้ยงวัวแล้วมันได้ดีครับ
ครับผม
ปีที่แล้วผมขายรุ่นนี้ไป ไอ้10 กว่าตัวได้6-7 แสนครับ
รุ่นเนี่ยฮะ
ครับ
คุณตาขายตัวแบบเนี้ย10 กว่าตัว
ครับ10 กว่าตัว13 ตัวครับ
13 ตัวได้6-7 แสน
ครับตัวละ50,000-60,000ก็มีตัวละ57,000ตัวละ 63,000แต่ขายยโสครับ
อ๋อ ครับผมแสดงว่าราคาก็ราคามาตรฐานเลยเนาะ
ครับ
ราคาไม่ได้แพงอะไรมากมายเนาะ
ครับราคาคือเป็นวัวอ้วนวัวส่งราคาเนื้อ
ราคาเนื้อใช่ไหมครับแต่ถ้าสวยก็เอาไปทำพ่อพันธุ์ต่อได้
ครับครับ ครับตัวไหนสวยก็คัดไปเป็นพ่อพันธุ์
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับพื้นที่บริเวณนี้ก็คือพื้นที่ที่คุณตาเลี้ยงวัวชาเล่เนาะ
วัวชาโลเล่แม่พันธุ์ชาโลเล่
ตัวผู้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
อันนี้ไม่เป็นแม่พันธุ์ครับบางตัวเป็นแม่พันธุ์นี่ก็แม่พันธุ์นี่ก็แม่พันธุ์
อ๋อมีแม่พันธุ์1 ตัว 2 ตัว
2 ตัว 3 ตัว
3 ตัว ในคอกนี้มีวัวแม่พันธุ์กี่ตัวตา
ของนี้แม่พันธุ์ก็1 2 3 4 5 ตัวทั้งหมด5 ตัว
ทั้งหมด5 ตัวแต่ส่วนมากก็จะเป็นวัวพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ ครับเป็นพ่อพันธุ์
โอเคครับผู้ชมครับนี่โอ้ตัวนี้
ตัดตั้งเนาะซื้อขายอ่ะ
<laughs> อ๋อซื้อขาย
ครับ
คือคุณตามีนะมีอาชีพคือจับวัวมาขาย
ครับจะวัวมาขายครับ
ถูกต้องไหมครับ ถ้าเกิดผมจะขายวัวให้ตาได้ไหม
ครับได้ครับ
ได้ใช่ไหม
คือ อาชีพของผมก็คือตื่นเช้ามาเขาโทรมาผสมวัวก็ไปเลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีอาชีพผสมวัวด้วย
ครับเขาโทรมาไปผสมวันหนึ่งมันก็บางทีมันก็ได้3 ตัว3 ตัวก็ 3,000
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ครับ3
คืออาชีพของคุณตานอกจาก
2 ตัวก็ 2,000 เลยวันหนึ่งวันสมมติวันนี้วันละตัวหนึ่งก็ได้ 1,100
ครับ
ครับ
นอกจากอาชีพของตาจะรับซื้อขายวัวด้วยก็ยังผสมพันธุ์วัวด้วย
ครับผม
แล้วก็แบ่งพ่อพันธุ์ให้คนที่อยากจะไปทำต่อได้ด้วยโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับอันนี้เป็นวัวพ่อพันธุ์กี่ปีแล้วตานี่
ครับ อันนี้3 ปีกว่าครับอันนี้เป็นเล่ผสมบามัน
โอ้ มันใหญ่เนาะตาเนาะ
ครับมันใหญ่
มันใหญ่กว่าชาเล่ทั่วไปนะ
ครับ
มันแน่นอะ
ครับอันนี้โครงสร้างใหญ่ถ้าขุนจะได้ถึง800 โล900 โลครับ
ถ้าขุนจะได้ถึง809 โลเลยเหรอคุณตาจับมันได้ไหม
ครับ 800 900ได้อยู่ครับได้
อ่ะคุณตาเอาออกทางนี้หน่อยครับผู้ชมครับ เดี๋ยวจะให้คุณตาจับไอ้วัว ยักษ์ให้เราดูครับผู้ชมครับ เนี่ยผู้ชมครับเดี๋ยวคุณตาจะจับ
แกน่ะยืมตุ้มนี่น่ะยืม
หาคุณตาได้แล้วคุณตาได้แล้วได้แล้ว ตรงไหนสว่างๆเนาะ โอ้ดูผู้ชมดูสิครับ โอ้ดูแผงคอมันครับ
ไปข้างนอก
ฮะ คุณตามาเลยครับ เดี๋ยวคุณตาจะเอาพื้นที่ข้างนอกให้เราดูนะผู้ชมครับ มันน่าจะเละอะตา
ไปได้ไม่ไปข้างนอกก่อน
โอเคครับตาไปเลยครับเดี๋ยวผมตามไป เนี่ยผู้ชมครับอันนี้คือวัวพ่อพันธุ์เนาะตาเนาะ
ครับพอพัน
กี่ปีแล้วครับตัวนี้
อันนี้3 ปีครึ่งครับ
3 ปีครึ่ง
ครับ
โอ้มันใหญ่เนาะตาเนาะ
ครับมันใหญ่ครับ
อันนี้เป็นวัวชาเล่ผสมอะไรครับ
อันนี้ไอเล่ผสมบามันครับ
เล่ผสมบรามัน
ครับเล่ผสม
ข้อดีของตัวนี้เลยตาที่เขาชอบผสมกันเนี่ย
ครับ อันนี้จะให้ลูกดีครับลูกออกมาเป็น มันโครงสร้างมันใหญ่
โครงสร้างใหญ่
โครงสร้างใหญ่ครับ
เพราะเขาเป็นเล่ผสมบรามันเนาะถ้าเราพูดกันก็คือเล่มันถูกต้องไหมตา
ครับ ครับเลมัน
เนี่ยผู้ชมครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับตาตัวนี้
อันนี้สูงก็ประมาณ ใกล้เคียง150มั้งครับ
ใกล้เคียง150แต่ตอนนี้คุณตาไม่ได้เปิดเนาะ
ก็ไม่ได้เปิดครับ
เนี่ยผู้ชมครับถ้าเปิดล่ะคุณตาจะเปิดเท่าไหร่ครับตอนนี้ ถ้าเปิดก็คือ70,000 บาท เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆนะผู้ชมครับตัวนี้ ถ้าคุณตาเปิดคุณตาจะเปิด70,000 บาทนะผู้ชมครับวัว3 ปีนะตาเนาะ
ปีกว่า
3 ปีกว่า
3 ปีจะเข้า4 ปี
3 ปีจะเข้า4 ปีนะผู้ชมครับ เนี่ยครับผู้ชมครับยืนเป็นงานมากเลยผู้ชมครับนี่ โอ้หนา ใหญ่จริงๆครับผู้ชมครับตัวนี้
อันนี้ยังไม่ได้ขุนถ้าขุนมันจะขึ้นตัวเมียไม่ได้ครับ
อ๋อ
ครับถ้าขุนได้
คือถ้ามันใหญ่ไปแล้วมันจะขึ้นตัวเมียไม่ได้
จะหนักตัวครับ
ก็เอาประมาณนี้ใช่ไหมครับตา
เอาประมาณนี้ส่งตัวให้มันส่งตัวได้ครับ
โอ้เนี่ยผู้ชมครับ สวยงามมากๆครับผู้ชมครับเชื่องเนาะตาเนาะ
เชื่องครับเชื่อง
ปกติวัวใหญ่ขนาดนี้ผมกลัวนะเนี่ย
วัวพวกนี้มันเลี้ยงง่ายครับแล้วก็เวลาเอาไปผสมก็ขึ้นรถง่ายด้วย
ขึ้นรถง่ายด้วย
พอจอดรถแล้วก็โดดขึ้นเลยครับ
<laughs> เป็นงานใช่ไหมตา
ครับมันเป็นงานแล้ว
เนี่ยผู้ชมครับก็เป็นวัว เล่มั่นนะผู้ชมครับวัว4 ปี
กับวัวเล่มั่นผสมไอ้วัวเล่พอพันเล่มั่น
ครับผมสูงประมาณ150อัพราคา70,000นะผู้ชมครับถ้าใครสนใจก็ลองโทรมาสอบถามดูได้นะผู้ชมครับคุณตาเก็บได้เลยครับ เนี่ยผู้ชมครับวัวสวยๆของคุณตามีวัวพ่อพันธุ์ประมาณสัก 5-6 ตัวได้นะผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไปไล่เรียงให้ครบทุกตัวนะผู้ชมครับเพราะมา ฟาร์มที่สวยนะครับมีวัวพ่อพันธุ์ที่สวยแล้วเราต้องมาชมให้หมดนะผู้ชมครับกี่ปีแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้วัวตัวนี้วัว13 ปีแล้วครับ
ฮะ
13 ปีให้ลูก10 ตัวแล้ว
13 ปีให้ลูก10 ตัว
ได้ลูก10 ตัวลูก10ที่11 ตัวกำลังจะออกนี่
โอ้โหผู้ชมครับ
นี่
ลูกที่11ในท้องใช่ไหมครับตาโอ้ทำไมมันให้ลูกดกจังเลยครับตา
ครับ ครับให้ลูกดีครับตัวนี้2 เดือนก็ออกแล้วครับ 2 เดือน
2 เดือนก็ออกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ดูท้องมันยังกระกบเลยครับตา อันนี้วัวไทยบ้านเราไหม
อันนี้เป็นวัวไทย
ไทยบ้านผสมบรามัน
วัวไทยบ้านผสมไทยใหญ่ครับ
อ๋อวัวไทยบ้านผสมไทยใหญ่
มันออกมาแล้วทีนี้มันจะเป็นลักษณะนี้ครับแต่ว่าให้ลูกดี
ให้ลูกดี
ถ้าวัวทรงนี้ให้ลูกดีลูกไอ้ท้องมันกลางออกเป็น
อ๋อ
ครับ
ผู้ชมครับ
วัวท้องใหญ่ๆนี่ให้ลูกดีครับ
คือถ้าวัวท้องใหญ่ลักษณะอย่างเงี้ยเนาะตาเนาะ
ครับให้ลูกดก
มันจะให้ลูกดก
แล้วให้ลูกดีด้วยเลี้ยงลูกดีด้วยครับผม
เลี้ยงลูกดีด้วย
ครับ
นี่คือวิธีการเลือกแม่พันธุ์ไหมตา
ครับ
คุณตาสมมติว่าถ้าผมอยากจะซื้อวัวแม่พันธุ์อ่ะคุณตามีอะไรจะแนะนำผมไหมครับ
คือ ถ้าซื้อวัวแม่พันธุ์ แต่ผมอยากให้ซื้อแบบวัวที่ ถ้าวัวท้องมัน เขิน
ท้องแบบไม่ใหญ่เล็กๆเนี่ย
ครับถ้าท้องลอยๆอ่ะมันมาถ้าท้องมันมาอย่าซื้อครับ
อ๋อ
เอามาแล้วเลี้ยงยาก
ครับผม